อืม ต้องก่อดีกว่าเดี๋ยวนี้บ่งาม ปลาขยับนี่ อืม อุ้ย ขยับวะยังวะ ตรงไหนโอ้สายบัวมอง อืมอาจจะมองนี่ สามสี่เสียนสายบัว โอ้ยงอดิ กลายเป็นขึ้นจิบแล้ว อย่าเหลี่ยมลูกโอ้ย นี่นี่โดนแล้วครับ ชวบ สวบโอ้ ตื้ออยู่นานเลยนะครับผมปลาช่อนไซส์สวยๆเลยตัวนี้ กัดเหยื่อยางนะเจินนะครับรุ่น ช่อนสะพึงนะครับสีดำครับผมโอ้ปลาช่อนก็ไซส์สวยๆเลย สายก็เดวิลพีหนึ่งนะครับ จุดศูนย์จากโอทพัทครับผมช็อกหน้าสี่สิบปอนด์จากโอทพัทเหมือนกันครับ นี่ครับช่อนหมายคลองบัวลกๆบัวลกๆเลยนะครับนี่ครับ หมายคลองนะครับผมปลาช่อนหมายคลองสวยๆเลยโอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อยางนะเจินจาเมก้านะครับรุ่นช่อนสะพึงสีดำครับผมตัวนี้โอ้ โอเคครับผม บรรยากาศร้อนๆเลยโอเค